มาชมกล้วยแอ๊ปเปิ้ลแคนดี้นะคะ นี่นะคะ ลักษณะต้น ค่ะ ปลีค่ะ แอ๊ปเปิ้ลแคนดี้นะคะ ดูปลีนะคะ สั้นๆ เหมือนลูกนะคะ ผลเขาก็สั้นๆนะคะแอ๊ปเปิ้ลแคนดี้ค่ะ เพิ่งตกเครือค่ะ ปลูกมานานมากแล้ว จนลืมแล้วว่าต้นไหน แต่ที่รู้ว่ามีต้นเดียวอยู่แถวนี้ค่ะแอ๊ปเปิ้ลแคนดี้นะคะ ใครว่าไม่ใช่ยังไงก็คอมเมนต์ได้นะคะ เราไม่ว่าอะไรนะคะ แลกเปลี่ยนความรู้กันค่ะ แต่ซื้อมาในนามแอ๊ปเปิ้ลแคนดี้ค่ะ มันเพิ่งตกปีนะคะ เพราะปลูกหลายสายพันธุ์มากจำไม่ได้ ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนนะคะ ถ้าใครว่าไม่ใช่ก็เม้นได้นะคะแอ๊ปเปิ้ลแคนดี้ค่ะ นี่นะคะ นะคะ แอ๊ปเปิ้ลแคนดี้ ถ่ายไว้ดูก่อนนะคะ เผื่อต้นหักอีกเราไม่ได้ถ่าย ค่ะแอ๊ปเปิ้ลแคนดี้ ลักษณะต้นปลี นะคะลักษณะหน่อ หน่อ ลักษณะต้น เนี่ยค่ะ แอ๊ปเปิ้ลแคนดี้ค่ะสวนอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ คอมเมนต์ได้นะคะใครว่าไม่ใช่หรือไม่ตรงปกยังไงก็ ว่ากันไปได้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ